อ่าครับผมเดี๋ยวมาต่อนะครับผมเมื่อกี้เล่าเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการจับ concept ของงานทางด้านบริหารนะครับผมทีนี้เมื่อเราจับ concept ได้นะครับผมอันนี้เป็น มามา มาเล่าเกี่ยวกับ บุคลากรที่อยู่ในหน่วยงานบ้างนะครับผมอันนี้ เดิมทีนะครับผมก็จะดูแลในส่วนของมี มีมี ดี ซี ซี นะครับผมอ่ามี ดี ซี ซี ด้วยมีผู้จัดการศูนย์คุณภาพนะครับผมแล้วก็ มี ในส่วนของ People Competency นะมีสามคนรวมรวมกับตัวพี่ศิลป์นะครับทีนี้พอมาทำพอมาทำงานด้านโรงพยาบาลก็เป็นจุดที่ challenge อีกอย่างหนึ่งนะครับผม พี่ศิลป์นะครับผมที่ดูแลในส่วนของที่เป็นศูนย์งานด้านศูนย์คุณภาพเองนะครับผมแล้วก็มีน้อง Risk Management นะครับผมที่เป็น Specialist นะครับผมแล้วก็มีน้อง ไอ ซี เอ็น นะครับผมที่เป็น Specialist ที่เป็นในฝั่งของไทยนะครับผมแล้วก็มี Specialist ที่เป็นฝั่งของลาวนะครับทีนี้ แล้วก็มีอีกน้องนี่น้องหนึ่งตำแหน่งเป็น ดี ซี ซี นะครับทีนี้แล้วก็จะมีอีก หนึ่งตำแหน่งนะครับผมที่ขาดหายไปนานมากก็คือเรื่องของงาน special ด้านการบริหารทรัพยากรทางการแพทย์ นะครับผมมีทั้งหมดหกตำแหน่งอ่าแน่นอนครับท้าทายสุดๆเลยนะครับผม อ่าทีนี้ก็ได้แต่ว่าก็มีความโชคดีนะครับผมพออยู่อยู่ฝ่ายงานทางด้านคุณภาพนะครับผมอันนี้แน่นอนว่ามันอะไรนะ เป็น paper นะครับส่วนใหญ่จะเป็นงานวิชาการงานด้านเอกสารก็คือจะอยู่กับเอกสารตั้งแต่แปดโมงเช้ายัน ห้าโมงเย็นเลยนะครับผมซึ่งก็ คือก็สนุกนะครับผมก็คือทีนี้ น้องน้องใน staff นะครับผมที่อยู่ทำงานด้านคุณภาพนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะ enjoy กับงานงานด้านเอกสารทั้งหมดเลยในเรื่องของการอ่านแน่นอนครับผมต้องทบทวนเอกสารงานคุณภาพทั้งโรงพยาบาลทบทวน process ทบทวนกระบวนการนะครับผม ทบทวน process ทบทวนกระบวนการวางแผนงานนะครับผมตั้งแต่ ระดับหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับรวมถึงระดับโรงพยาบาล นะครับผมน้องๆ staff ในทีมอันนี้ก็ คือ อะไรอ่ะ คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นชอบงานวิชาการทั้งหมดเลยนะครับผมวิชาการจ๋าเลยฉะนั้นแล้วนะครับผมทีนี้แล้วงานด้านศูนย์คุณภาพปกติมันก็เป็นวิชาการอยู่แล้วนะครับผมฉะนั้นแล้วนะครับผมในทีมนะครับผมก็เลยกลายเป็นว่าโอเค ใน staff นะครับผม staff ในทีมทั้งหมดก็เลย อ่าเป็นนักวิชาการทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการเฉพาะทางด้านความเสี่ยงนักวิชาการเฉพาะทางเรื่องของ ไอ ซี นักวิชาการเฉพาะทางเรื่องของ ดี ซี ซี นะครับผมนักวิชาการเฉพาะการบริหารทรัพยากรทางการแพทย์ นะครับผมอันนี้ก็ล้วนเป็นงานเอกสารทั้งสิ้น อันนี้นะครับผมก็คือเล่าเล่าให้ฟังเกี่ยวกับงานที่ทำอยู่ทีนี้โดยโดยส่วนตัวพี่ศิลป์นะครับผมถามว่าเก่งไหมนะครับผมก็ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับในจากประวัติการเรียนเนาะครับผมการทำงานก็ก็ก็พอได้นะครับผมไม่ ไม่ได้เก่งมาก ทีนี้ก็แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พี่ศิลป์รู้จากตัวเองนะครับผมก่อนอ่า ก็คือพี่ศิลป์ชอบงานด้านเอกสารเนาะงานด้านวิชาการทั้งที่ที่ไม่ค่อยเก่งนะแต่ก็เออแต่ก็ยังชอบทำงานวิชาการมาตลอดเลยนะครับผมอันนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งงานภายในงานภายนอกนะครับผมล้วนแต่เป็นวิชาการทั้งสิ้นอันนี้ก็ถามว่าทำวิชาการมาแล้วกี่ปี ก็เริ่มตั้งแต่ปีสี่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยประมาณนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังเฉยๆนะครับ